สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มีปลั๊กไฟนะครับยี่ห้อโฮนิกนะครับสภาพ 100%เลยนะครับ เป็นมือ2นะครับมือ 2 สภาพ 100%นะครับ ดูจากหูก็ได้ครับไม่มีรอยนะฮะดูจากหูก็ได้ไม่มีรอยสายไฟก็อาจจะมีฝุ่นหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ทำความสะอาดเนาะนะครับ ราคาอยู่ที่ 700 บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ไม่มีปลายทางนะครับ นะครับ 700 บาทรวมส่งนะครับ ถึงหน้าบ้านเลยไม่มีปลายทางครับโฮนิกนะครับผมนะแข็งแรงทนทานปลั๊กเดิมสายเดิมสายใหญ่ยาวครับ สายยาวประมาณ 3-4 เมตรนะครับ สายยาว 3-4 เมตรเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับ สายไฟยาวนะครับ สภาพ 100%เลยครับ 700 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 080 นะครับ 009 นะครับ 1699 นะครับ หรือท่านจะแอดไลน์นะครับจากเบอร์โทรก็ได้นะครับ หรือจาก ID ก็ได้นะครับไลน์มี2ไลน์ครับนะไลน์มี2ไลน์ครับแอดมาแล้วทักมาได้เลยนะครับแอดมาแล้วทักมาได้เลยนะ ราคานี้นะครับสวยนะครับผมนะประหยัดกว่าซื้อใหม่เยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ ปลั๊กดีนะครับผมนะสภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนะ700 บาทแค่นั้นเองครับรวมส่งถึงหน้าบ้านไม่มีปลายทางนะครับ โอนแล้วได้รับของแน่นอนครับ